สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับคลิปนี้นวัดจัดไปก็จะมาแจ้งข่าวด่วนครับเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เองนะครับศาลฎีกาก็ได้มีคำพิพากษาให้ใบดำแก่ผู้สมัครสส เขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดบึงกาฬนะครับสองข้อหาด้วยกันครับ ข้อหาที่หนึ่งครับให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ชุมชนและก็วัด ข้อหาที่สองครับ จัดให้มีมหรสพหรืองานรื่นเริงต่างๆนะครับซึ่งรายละเอียดทั้งสองข้อหานี้นะครับผมก็จะสรุป คร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่านะครับ มีงานบุญประทายหรืองานบุญก่อเจดีย์ทรายที่วัดจอมมณีธร บ้านหนองทุ่มหมู่ที่หนึ่งและก็หมู่ที่สิบสอง ตำบลหนองทุ่มอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นายกอไก่นะครับชื่อสมมุตินะครับก็ได้จัดหารถแห่ นะครับรถแห่นี้ก็ มีการติดตั้งเครื่องเสียงเครื่องดนตรีและเวทีเคลื่อนที่ไปช่วยงานดังกล่าวนะครับแล้วก็รถแห่ดังกล่าวนั้นนะครับก็ได้มีติดสติกเกอร์ข้อความว่าเสี่ยหม่ำซึ่งเสี่ยหม่ำนี้ก็หมายถึงผู้สมัครสสรายนี้นะครับ ในงานนะครับรถแห่คันดังกล่าวก็ได้เปิดเพลงที่มีเสียงดนตรีจังหวะสนุกสนานท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะครับว่ารถแห่นั้นนะครับเครื่องเสียงจะดีมากเลยนะครับเปิดเพลงขึ้นก็ยังดิสโก้เทคเลยแหละนะครับแล้วก็ยังมีการเปิดสปอตโฆษณาหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งสสรายนี้ด้วยนะครับ ที่มีเนื้อเพลงประกอบดนตรีว่านายกหม่ำเบอร์สิบเบอร์สิบก็คงจะหมายถึงผู้สมัครสสนั่นเองนะครับ ข้อเท็จจริงนะครับ จากพยานหลักฐานก็มีการต่อสู้กันพอสมควรนะครับแต่ศาลท่านมองฟังข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน เชื่อว่าการที่นายกอไก่เนี่ยนำรถ แห่ไปช่วยงาน ประเพณีก่อเจดีย์ทรายครั้งนี้ ไม่ได้มีการว่าจ้างกันนะครับแล้วก็เป็นการให้ฟรี เป็นการไปเปิดเพลงให้ฟรี นะครับการกระทำดังกล่าวนะครับศาลท่านจึงวินิจฉัยว่าเป็นการให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชนและวัดนะครับนั่นก็คือข้อหาแรกนะครับเป็นการไปบริการนำรถแห่ไปเปิดแห่ งานบุญก่อเจดีย์ทรายนั่นเองนะครับส่วนประเด็นที่สองครับนะครับ ประเด็นที่สองนี้ก็คือข้อหาจัดให้มีมหรสพหรืองานรื่นเริงนะครับข้อเท็จจริงนะครับปรากฏว่า นะครับในการเปิดเพลงที่มีดนตรีจังหวะสนุกสนานรวมทั้งการเปิดเพลงสปอตโฆษณาหาเสียงของผู้ ของผู้สมัครสส โดยมีชาวบ้านนะครับมาร่วมงานเนี่ยประมาณร้อยคน เข้ามาร่วมงานแล้วก็มีการเต้นรำนะครับ ศาลท่านก็เห็นว่าการกระทำดังกล่าวนั้นนะครับเป็นการโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพหรืองานรื่นเริงต่างๆนะครับโดยมีเจตนาพิเศษก็คือเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครสสนะครับตามมาตรา เจ็ดสิบสาม วรรคหนึ่งวงเล็บสองแล้วก็วงเล็บสามประกอบมาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปดวรรคหนึ่งนะครับแล้วก็ถือว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการทุจริตในการเลือกตั้งด้วยนะครับศาลท่านก็เลยพิพากษาว่านะครับให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งผู้สมัครสสรายนี้เป็นเวลาสิบปีก็คือให้ใบดำนะครับเป็นเวลาสิบปีให้มีการเลือกตั้งสสบึงกาฬเขตเลือกตั้งที่สองใหม่ นะครับแล้วก็ให้ชำระค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้งเป็นเงินจำนวน เก้าล้าน แปดแสน ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย ห้าสิบสี่ บาทสิบสามสตางค์ด้วยนะครับนี่ก็เป็นคำพิพากษาสดสดร้อนๆเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งก็คงจะได้จัดการเลือกตั้งสสนะครับเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดบึงกาฬแทนตำแหน่งที่ว่างเป็นลำดับต่อไปนะครับ